ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาน่ารักน่ารักสำหรับทูตมูลนิธิรามาธิบดี คุณหมิวลลิตาสสิประภา ที่ล่าสุดถือโอกาสดีเยี่ยมผู้ป่วยเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเด็กโตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งครั้งนี้ก็ได้พี่ๆใจดีจากร้านอาหารซูกิชิมาร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วย บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับ เรียกได้ว่างานนี้เด็กๆก็อิ่มท้อง ผู้จัดและผู้ร่วมงานก็อิ่มใจและอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
วันนี้ ได้ไปเห็นเคสที่ ต้องการความช่วยเหลือมากมาย และต้องใช้ นอกเหนือจากเม็ดเงินแล้วต้องใช้กำลังใจจาก ผู้ปกครองของเด็กด้วยค่ะอย่างวันนี้ก็ได้เจอกับ คุณแม่ของเด็กๆ ซึ่งต้องผ่านความอดทนในการดูแลลูก แล้วก็กำลังใจในการดูแลลูกเพราะแต่ละเคสเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานพอสมควรคุณแม่ก็ต้องมีกำลังใจมาก แล้วก็ตัวเด็กเองบางคนต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนานๆ ซึ่งบางทีนี่เขาก็ต้องการใครที่จะมาให้กำลังใจบ้างเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรดีๆ ที่เราสามารถให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินในการสมทบทุนเข้ามูลนิธิ หรือว่ากำลังใจหรือว่าสิ่งของต่างๆ ก็ขอให้ ช่วยเหลือในการให้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันในสังคมนะคะ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ครั้งหน้ามูลนิธิรามาธิบดียังมีกิจกรรมดีๆมอบให้ทุกๆคนอีกเพียบ เพราะคำว่าให้ไม่สิ้นสุด โปรดติดตามกันนะคะ